สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินทั้งปี หกสาม ของหุ้น dtac นะครับ หรือว่าบริษัท โทเทิ่ล แอ็คเซ็ส คอมมูนิเคชั่น จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินทั้งปี หกสาม นะครับ ของหุ้น dtac ด้วยความที่เมื่อวานนี้นะครับ งบการเงินในปี หกสาม ของหุ้น dtac เนี่ย ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปอ่านในรายละเอียดนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับธุรกิจของหุ้น dtac นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการให้บริการสัญญาณมือถือนะครับ พวก สามจี สี่จี ห้าจี Wi-Fi อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในตลาดที่เรารู้จักกันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ค่ายนะครับ ก็จะมีของ Advance หรือว่า เอ ไอ เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของ True แล้วก็จะเป็นของ dtac นั่นเองนะ ซึ่งตามที่ผมเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็พบว่ายอดผู้ใช้บริการนะครับ หรือว่าจำนวนผู้ใช้บริการของค่าย dtac นะครับ ในปี หกสาม ก็ลดลงมาประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของเมื่อปีที่แล้ว โดยในส่วนของรายเดือนนะครับ ผู้ใช้ที่เป็นรายเดือนเนี่ย ก็ลดลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเติมเงินเนี่ย ก็ลดลงมา สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายไตรมาสนะครับ ในไตรมาส สี่ ปี หกสาม เทียบกับไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ เราก็จะพบว่ายอดผู้ใช้งานก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่จำนวนลูกค้าทั้งหมดนะครับ ในปี หกสาม เนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปดล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน หมายเลข คิดเป็นรายเดือนนะครับ อยู่ที่ หกล้านหนึ่งแสนหกพัน หมายเลข แล้วก็เติมเงินนะครับ อยู่ที่ สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น หมายเลข สำหรับในปี หกสาม นะครับ ยอดผู้ใช้งานใหม่ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน หมายเลข คิดเป็นรายเดือนที่ลดลงนะครับ ก็คือ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน หมายเลข แล้วก็เติมเงินนะครับ ลดลงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน หมายเลข แต่ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายไตรมาสนะครับ ในไตรมาส สี่ ปี หกสาม เราก็จะพบว่ายอดผู้ใช้งานใหม่ก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน หมายเลขนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา เราก็จะพบว่ายอดลูกค้ารายใหม่ของ dtac นะครับ ก็หายไปตั้งแต่ปี หกสอง แล้วนะครับ ซึ่งก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น หมายเลขนะครับ คิดเป็นเติมเงินที่ลดลงมาก็คือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หมายเลข แต่ว่าในส่วนของรายเดือนเนี่ยยังคงไม่ลดนะครับ เข้าใจว่าน่าจะรอให้หมดโปรก่อน แล้วค่อยย้ายค่ายหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ในปี หกสาม เนี่ยก็ลดลงมาทั้งแบบรายเดือนแล้วก็เติมเงินเลย ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการของปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง เราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้รวมนะครับในปี หกสาม ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สองบาทสิบหก สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในปี หกสอง นะครับรายได้รวมก็อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการของปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง ข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธินะครับในปี หกสาม ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี หกสอง ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้รวมที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่ารายได้หลักของบริษัทนะก็คือรายได้จากการขายและก็การให้บริการนะครับก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้กำไรทั้งปีนะครับก็เลยลดลงมาด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับในไตรมาส สี่ ปี หกสาม เราก็จะพบว่ารายได้รวมที่เกิดขึ้นนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบหกจุดสามเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดหกหก ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาส สี่ ปี หกสอง นะครับรายได้รวมก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ ห้าร้อยหนึ่งจุดเก้าสาม ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q นะครับก็ลดลงมาถึง แปดสิบจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงมาประมาณ สี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่างบผลประกอบการในรายไตรมาสเนี่ยในไตรมาส สี่ ปี หกสาม ก็ถือว่ากำไรลดลงมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้น แล้วก็เมื่อเทียบกับในส่วนของ Year on Year นะครับก็คือไตรมาสเดียวกันของปีที่ผ่านมา ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง กันบ้าง เรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะครับในปี หกสาม ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบจุดสามแปด ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยหกสิบสี่จุดเก้าหก ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบห้าจุดสี่สอง ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับก็จะได้ค่า ดี อี อยู่ที่ หกจุดหนึ่งหก เท่านะครับสำหรับในปี หกสอง นะสินทรัพย์รวมเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบหกจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี ก็จะได้ค่า ดี อี อยู่ที่ ห้าจุดหกหก เท่านะครับ จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนะครับเราก็จะพบว่าหนี้สินในปี หกสาม ก็เพิ่มขึ้นมาจากปี หกสอง ประมาณ ห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ค่า ดี อี เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าในภาพรวมก็ยังถือว่าค่า ดี อี ค่อนข้างสูงนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าสภาพคล่องทางการเงินของหุ้น dtac ก็ค่อนข้างที่จะแบกรับไว้ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับอย่างหุ้น Advance เนี่ย หุ้น Advance ค่า ดี อี ไม่สูงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับหุ้น True ที่เป็นธุรกิจเดียวกันนะครับ เราก็จะพบว่าค่า ดี อี ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ระหว่างหุ้น True กับหุ้น dtac นะ เพราะฉะนั้นนะครับในภาพรวมของหุ้น dtac ก็ยังดูมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สินที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจหุ้น dtac ก็ต้องมาดูในส่วนนี้ประกอบด้วยนะครับ ในส่วนของค่า พี อี นะครับ ค่า พี อี ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดศูนย์สี่ เท่า ค่า พี บี วี นะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองศูนย์ เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า พี อี อาจจะไม่ได้สูงนะ แต่ว่าค่า พี บี วี ก็ค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับสำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ แปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาของหุ้น dtac ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับอ่ะใครสนใจหุ้น dtac ก็ลองไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องของงบการเงินแล้วก็ความเสี่ยงของตัวบริษัทนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาของหุ้น dtac ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าดัชนีเซ็ตจะเป็นขาขึ้นก็ตามนะ แต่ว่าหุ้น dtac ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าราคาก็มีโอกาสจะลงไปได้อีกนะครับ เพราะว่างบการเงินที่ออกมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมมองแนวรับเอาไว้ตรงบริเวณเดิมๆที่เขาเคยลงมานะครับ ก็คือตรงบริเวณประมาณ สามสิบ บาท ก็น่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าไปสะสมนะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้อาจจะเหมาะกับการสะสมเพื่อเก็งกำไรซะมากกว่านะ ส่วนใครที่อยากจะเข้าไปถือลงทุนยาวเนี่ยก็ต้องดูในส่วนอื่นๆประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบการเงินทิศทางของธุรกิจแล้วก็ความเสี่ยงนะครับ ก็ต้องไปดูตรงนี้ให้ดีๆอ่ะสำหรับหุ้น dtac ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ